สวัสดีครับวันนี้เราในเกม Soul Land New World วันนี้เราก็จะมา พามาดู skill ของปี่ปี่ตงที่เพิ่งเข้ากันวันนี้ก็เป็นสหายระดับ UR ที่เพิ่งเข้าวันนี้เลยนะวันที่ 15 เดี๋ยววันนี้เราก็จะพามาดูตัวละครกันแล้วจะมาดูว่า รายละเอียดอะไรว่าแบบน่าเปิดอะไรแค่ไหนน่าเปิดหาไหมตัวละครตัวนี้ป่ะเดี๋ยวนี้เราไปดู skill กันนี่ก็จะมีกิจกรรมมานะก็คือนี่ ทดสอบกลืนวิญญาณนี่ก็จะเป็นกิจกรรมแบบ step up นะเปิดปี่ปี่ตงนะนี่เราไปดู skill กันดีกว่านะเป็นสายควบคุมนะปี่ปี่ตงป่ะมาดูกันเลยดีกว่า นี่ เราไปดูตรงพรสวรรค์นะคือ skill สำคัญเลยขนาดปี่ปี่ตง กำลังต่อสู้อยู่ในทีมสหายที่หลังสร้าง damage เป้าหมายที่ถูก damage ใน 4 วิ ต่อเนื่องจะได้รับ damage จาก สหายครอบครองเพิ่ม เนี่ย 3.5 นะคือสองทับได้ 6 3.5 คูณ 6 ก็ประมาณแบบ 20 นี่ใช่ป่ะ21เหรอประมาณ20 กว่าวะใช่ไหม น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ เอฟเฟกต์นี้กระตุ้นทุกๆหนึ่งทุกๆวินะ ใช่ทุกวิหนึ่งครั้ง แล้วก็จะได้ตรง นี่แม่นยำด้วยตรงนี้ในส่วนของแม่นยำ ดูจากอ่าน skill แล้วดูจากแบบ อาจจะยังไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดป่ะผมคิดว่านะ ถ้าแบบดาวผมคิดว่าดาวไม่ได้เยอะอาจจะไม่เท่าไหร่ป่ะถ้าผมแบบอ่านจากอ่าน skill นะ พวกนี้ก็จะเป็นแบบ skill ปกตินะ อันนี้เป็นสหายที่ต้านพิษด้วยนะตัวนี้ก็เป็นตัวละครพิษอยู่แล้วนะตามในเรื่องอะไรในเมะอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วก็ยิงกระสุนเวทอันนี้เป็น skill ทำ damage นะพวกนี้ก็แบบ ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะส่วนมากเราจะสนใจตรง skill เอาไว้ลงต่อสู้พวกเนี้ยที่เอาไว้ buff ตัวละครเราอะไรเงี้ยเนี่ยสนใจตรงนี้มากกว่าส่วนมาก ถ้าผมเทียบนะตอนนี้ ซึ่งตัวละครเนี่ยมากับ เขาเรียกว่าอะไรเซเลนเซียด้วยใช่ไหมเดี๋ยวพาไปดูนี่ตรงนี้มากับเซเลนเซียผมคิดว่าถ้าใครยังไม่มีเซเลนเซียนะผมแนะนำเปิดเซเลนเซียดีกว่าปี่ปี่ตงนะ ปี่ปี่ตง skill ผมคิดว่าถ้าแบบไม่เปิดแบบ 4-5 ดาวผมคิดว่าอาจจะยังไม่แบบจี๊ดจ๊าดหรือเก่งขนาดนั้นผมคิดว่านะแนะนำให้เปิดแบบเซเลนเซียก่อนดีกว่านะแบบ6ปีกอะไรเงี้ยเปิด6ปีก่อน6ปีกนี่คือ buff มันแบบชัดเจนอยู่แล้วมันแบบ ได้ buff แบบพลังโจมตีแบบ damage สุดท้ายด้วยอะไรเงี้ยแบบรู้สึกว่าจะมี อะไรนะหมอข้ามบล็อกด้วยอีก ถ้าจำไม่ผิดนะก็จะประมาณนี้แต่ของปี่ปี่ตงผมคิดว่ายังอาจจะยังไม่แบบ ไม่จี๊ดจ๊าดเท่าไหร่อ่ะผมคิดว่านะเนี่ยถ้าใครยังไม่มีงบหรือว่าแบบไม่มีแบบลูกแก้วเปิดก็ข้ามไปเลยก็ได้นะ บอกเลยว่าแบบมันก็ไม่ได้แบบจี๊ดขนาดนั้นนะมันก็เพิ่มแบบ damage เนี่ย แบบ 3.5 แล้วก็2/6แล้วก็แบบ เพิ่มแม่นยำให้แบบ ตัวละครเราอะนะก็เป็นแบบแม่นยำเลยเป็น buff แม่นยำแม่นยำแม่นยำแล้วก็มา3ดาวก็ buff แบบ damage เนี่ย มันเป็น damage ต่อเป้าหมายมันคือแบบ damage สหายใช่ไหมเป้าหมายที่ถูก damage รับ damage สหายเพิ่มขึ้นเนี่ย มันแอบเก่งแบบไปทางแบบอันนี้ปะ ต่อสู้ที่แบบต้องใช้สหายหรือเปล่านะก็อาจจะแบบ ผมคิดว่าอาจจะยังไม่แบบ ไม่ได้จี๊ดจ๊าดขนาดนั้นผมคิดว่านะอาจจะ เก็บไว้พิจารณาดูก่อนเดี๋ยวต้องรอดูแบบเอามา test หรือว่าอะไรก่อนนะแต่ ตอนนี้ผมให้อาจจะยังไม่เก่งขนาดนั้นนะจากที่อ่านแล้วทำความเข้าใจเองนะผมคิดว่าอาจจะยังไม่เก่งขนาดนั้นแนะนำให้ไปเปิด6ปีกก่อนดีกว่าถ้าใครแบบยังไม่มี6ปีกอะแนะนำให้ไป6ปีกดีกว่านะเพราะ6ปีกแบบ buff มันค่อนข้างดีอะเดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ย buff 6ปีกอะ คือมันได้แน่นอนคือ damage สุดท้าย 15% ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยมองต้านป้องกันอีก 5% เนี่ยเห็นปะแล้วก็ได้พลังโจมตีอีก16คือได้3 buff นะตัวเดียวเนี่ยตัวเดียวนี่คือได้3 buff นะได้ damage สุดท้ายได้พลังโจมตีได้มองข้ามบล็อกเนี่ยก็คือแบบดีมากตัวนี้ก็แนะนำให้เปิด หาก่อนนะถ้าใครยังไม่มีสำหรับตัวละครตัวนี้เพราะว่ามัน rerun มาพร้อมกับปี่ปี่ตงนะก็ แนะนำให้เปิดเซเลเซียแต่วันนี้ผมรู้สึกว่าจะมีอยู่ประมาณ10 ลูกนะป่ะเดี๋ยวเราไปลองซัดปี่ปี่ตงกันสักหน่อยถ้าออกก็โอเคแต่ถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไร ถ้าออกก็ได้แบบเชื่อมความสัมพันธ์เยอะอยู่นะตรงไอ้สายสัมพันธ์อะไรเงี้ยพลังค่าพลังก็ได้เพิ่มเยอะอยู่ป่ะลุยกันเลย ออกหรือเปล่าเอ่ย ม่วง หยิบเลยละกัน โอ้โหไม่ได้เลยโอเคประมาณนี้ละกันลูกแก้วผมไม่มีนะไม่ได้ดองไว้ตอนนั้นเขาเปิดอาอินไปแล้วตอนนั้นก็ออินกับอาอินไปหมดเลยตอนนั้นก็คือแบบไม่เหลือลูกแก้วแล้วโอเคประมาณนี้ละกันสำหรับปี่ปี่ตงนะผมก็แนะนำถ้าใครแบบ ยังไม่มี แบบ ยังไม่มีงบเปิดก็ข้ามไปก่อนนะตัวละครนี้ก็อาจจะ ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นทุกคนก็ใส่เป็นแบบอ้วนไฟเป็นเบญจมาศแทนไปก่อนก็ได้นะตัวละครตัวเนี้ย ก็อาจจะยังไม่จี๊ดจ๊าดขนาดนั้นแต่ถ้าแบบ ถามว่าตัวละครมันดีไหมมันดีแต่มันอาจจะต้องใช้ดาวเยอะหน่อยผมคิดว่านะตรงนี้อาจจะต้องใช้ดาวเยอะแบบ4ดาวแบบ2ดาวแดงอะไรเงี้ยนะมันก็ต้องแบบมีงบนิดนึงสำหรับตัวละครตัวนี้ถึงจะแบบจี๊ดจ๊าดแบบถึงจะเก่งอ่ะถ้าใครยังไม่มีก็แนะนำ6ปีกเลยโอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับมาพามาส่องแบบ skill ปี่ปี่ตงที่เพิ่งเข้ามาใหม่สำหรับเซิร์ฟเรานะโอเคปะ สำหรับวันนี้โอเคคราวนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าผมอธิบายหรือว่ามีอะไรอธิบายผิดพลาดก็ต้องขออภัยในคลิปวิดีโอนี้ถ้าแบบเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมของปี่ปี่ตงก็สามารถเอามาแชร์มาบอกได้ว่าแบบตัวละครนี้แบบเก่งไหมหรือแบบลองมาแล้ว test มาแล้วอาจจะแบบเก่งกว่าที่แบบอ่านดูหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย